พี่น้องมาแนวแสบแนวนัวครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับแนวแสบแนวนัวกับบ่าวเดชโนนกกอกสายแสบ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดพี่น้องครับ เห็นบ่ ได้ น่องควายพี่น้องครับ ได้น่องควายแซ่บๆมื้อนี้มาพาพี่พาน้องมาแซ่บมานัวกำลัง เอ่อสิลงมือกำลังสิ กินกัน พอดีได้ น่องงัวเอ้ยได้น่องควายครับพี่น้องได้น่องควายของ หัวหน้าแก้ว ควายเพิ่นออกลูกมื้อนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้น่องมา นี่ครับ ได้น่องมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ่ใหญ่ปานใดครับน่อง น่องควายสาว พี่น้อง ได้มาสิมาออมออมแล้วครับพี่น้องครับออมแล้วพอดีมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งมาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆมื้อนี้ครับ เห็นบ่เห็นบ่ปาดบักไข่สาวพี่น้องครับ มาแซ่บๆมามาเดี๋ยวกินนำกันพี่น้องครับมาพี่น้องมา มาอีกแล้วครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับแนวแซ่บแนวนัวกับบ่าวเดชโนนกกอกสายแซ่บ มื้อนี้ไม่แนวแซ่บพี่น้องครับแซ่บๆได้ ออมน่องควายพี่น้อง ออมน่องควายหัวหน้าแก้วเห็นบ่ พอดี ควายหัวหน้าแก้วเพิ่นออกลูกของเวียนหัน ตัวหนึ่ง ได้น่องควายมานี่ครับ ได้ ได้มาประมาณประมาณหนึ่งพี่น้องครับน่องควายสาวควายสาวบ่ ควายแม่สาวพี่น้องครับมาเห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวเดชสิพา มาแสบมานัวครับพี่น้องครับแสบแสบเห็นบ่ หอมหุยหุยพี่น้องครับอ่ะมาเดี๋ยวบ่าวเดช พา กิน อ่อมหนองกล้วยแสบแสบกับข้าวเหนียว อ่ะเดี๋ยวตามบ่าวเดชมา มาพี่น้องมาได้แล้วเห็นบ่ บ่าวเดชตักมาถ้วยหนึ่งครับพี่น้องครับกินซูบีซูน้อง น้ำลายแตกน้ำลายเหียน้ำมาแล้วครับพี่น้องครับยั่วๆครับ อ่อมหนองกล้วย เดี๋ยวบ่าวเดชซิมก่อนเด้อ โอ้พี่น้องครับสุดยอดเลยโอ้มันห่อนไหม พอดีทางเจแมมครับ เจแมมน้ำปลาหวานเป็นออมไปสู่ ไปสู่กินของเวียนหันพอดี น้องกล้วยนี่ก็ออกลูกมาแต่เมื่อวานนี่นะครับของเมื่อวานมันบายๆพอดี ตั้งหัวหน้าแก้วเพิ่นบ่ทันได้บ่ทันได้ออม มันคำก่อนเมื่อวานก็เลยถาเบาเดียด ยันเบาเดียดบ่ได้กินเพิ่นก็เลยเก็บไว้มื้อนี้ มื้อนี้ก็เลย ออมไปทา เบาเดียดกลับมาจากเฮ็ดงานก็สิ มา แซ่บมานัวเลยครับพี่น้องครับมา หอมคักพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งมาไข่สามัน เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวเดชซิมก่อน อืม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บักไข่สามันมันพี่น้อง ต้องกินครับ เบิ่งมึง ต้องข้าวเหนียว ปาดพี่น้องเอ้ยเข้ากันคักอุ้ย ถือเจ้าบ่าวเดียดครับ โอ้ข้าวเหนียวฮ้อนไหม ออมหนองกล้วย แซ่บๆพี่น้องนัวๆเออข้าวเหนียวก็อ่อน
อ่อนบ่ข้าวเหนียว อ่อนข้าวเหนียวมาจากไหนเด่น
โอ้
กระทะคอยไปละเด้อ
ตั้งนี่พี่น้องครับโจรลักกระทะ โจรลักโจรลักกระทะพี่น้องครับเบิ่งเรื่องลักน้ำมันหมูไปแล้วเพิ่นเอาไปขวายยังไม่จักมืออื่นโอ้ สวัสดีครับมา กิน <laughs> พี่น้อง พี่น้องมามาลักกระทะโอ้ มามามากินกินไอ้ นี่เขาอะไรดิ อ๋อไปไปไปเดี๋ยวกระทะมันสีใหม่
สัญญาต้องทำเวลาไปไป
พอดีทางพี่น้องตามพี่น้องนานาเพียงเพิ่นมาเอากระทะ เพิ่นมายืมกระทะไปเฮ็ดเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมื้อทานกฐิน บอกว่านะครับเพิ่นให้อยากออกกล้องนำยันอันบ่เป็นดารา นำเขา โอ้ข้าวเหนียวพี่น้องครับเพิ่นหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยข้าวเหนียวละเอียด ปาด กินกับอ่อนน่องกล้วยกินกับอ่อมน่องกล้วยแซ่บๆพี่น้องเบิ่งบักไข่สาเห็นบ่
เอาให้กินกับแมงดองแดงนำแน่
อืม พี่น้องเอ้ย เกิดมา
ทำยังไงเนี่ย
อืม
ก็ข้าวเหนียวอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนหัวหน้าพอดีตักออกมาจากหม้อ อ่อมน่องกล้วยกับฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน เข้ากันครับ พี่น้อง บอกว่า เกิดมา เทื่อนึงเนี่ย อันนี้เว้าเว้าเฉพาะคนที่กิน กินกินเนื้อพี่น้องนะกินเนื้อเนาะ เกิดมาเทื่อนึงผู้ใดว่าท่านได้กินน่องงัวว่าท่านกินน่องกล้วย ว่าท่านได้กินอ่อมเนี่ย โอ้พี่น้องครับ เสียชาติเกิด อันนี้เว้าสำหรับคนที่กินกิน เนื้อเด้คนเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินเนื้อเพิ่นกะ เพิ่นบ่ เพิ่นบ่คนใดบ่กินเพิ่นกะกะบ่ได้มาสนใจกับเฮา แต่ว่าคนใดที่กินเนื้อหรือว่า กินเนื้องัวเนื้อควายเนี่ย ผู้ใดบ่ได้กินน่องควายหรือน่องงัว เกิดมาเทื่อนึงนี่โอ้สิเสียดายพี่น้องสิเสียดาย เห็นบ่เห็นเบาเดี๋ยวบ่เนี่ย ใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆเลย ปาดบักไก่สามันๆพี่น้องครับ อืม เนาะคนคนเนาะ ทอดข้าวเหนียวข้าวห่อน อืม อืม เป็นไรสมน้ำหนาพี่น้อง เพราะว่าเจแหม่มเล่า เจ้าของ เจ้าของน้องงัวต้องคนออมมาทันได้กินเบาเดดมาหอดแต่ที่นั่นเบาเดดซัดก่อนเลย แล้วก็แถม อันนี้แม่ง แม่งดักแด่ เอาต่อมา มาหัวหน้าแก้วมา เจ้า
ให้แขกให้แขกกินก่อน
เจียม
เจ้าของบ้านกินทีหลัง
เบาแดดมาเบาเดดมา จัดก่อนเลย เอาบ่เบาเดดมาเบาเดดอยากเนาะกินก่อนเลยล่ะ แล้วก็ จิ้มกันกับ กินกับแม่ง แม่งยังก่อนเนาะแม่งดักแด้ดักแด้ มันไหมพี่น้องครับพวกเขากันครับอยู่ดอก มัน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 เข้มเข้ม โอ้ยข้าวเหนียวกับข้าวฮ้อน อืม น้องเอ้ยสุดยอดเลย อ่อมน้องกล้วยหัวหน้าแก้วนวลกกอก แนวแสบแนวนัว อันนี้ลอกจากซอยจุพี่น้องครับเพราะว่า ซอยจุแสบแล้ว เมื่อเจอน้องงัวเจอน้องกล้วยเนี่ยโอ้ยแสบบ่แพ้กันพี่น้องครับ ซอยจุกับว่าแสบคักแล้วเนี่ยเมื่อเจอนี่สุดยอดเลยบ่บังไข่สาพี่น้องเห็นบ่ บังไข่สาคำใหญ่ๆ
นั่นแหละคนไตคนไตกินแล้วก็จูเป็นน้องกล้วยกินว่าเป็น
ฮะ
ตามใจยังที่ลุงเงียงอยู่บ้านนี้ไหม
มาได้พี่น้องได้มากินมากินมากินมาแซ่บมารวมกัน ออม ออมน้องน้องน้องกล้วย ออมแล้วก็ไปนั่เอาพี่เอาน้องมากินยันพี่เอาน้องบ่ได้กินไปนั่หาเอาตาเอาลุงมา
นั่นนั่น
โดย โดยเฉพาะพอในเนียง พอในเนียงสายจวดเนี่ยขาดไปเลยครับต้องมากหลาย โอ้สุดยอดครับ อืม โอ้สุดยอดเลย มันออกมันๆพี่น้องครับออกมันๆหอมๆรสชาติก็นัวเพราะว่า ใส่เครื่องเทศกับใส่ เครื่องออมเครื่องขั่วใส่ โหระพา โหระพาแล้วก็ยังก่อนนะ
ยีรา
ยีรา โอ้รสชาติเข้ากันพี่น้อง
มันช่วยเนี่ยเลย
โอ้ อืม ข้าวเหนียวก่อนพี่น้องข้าวเหนียว กินจนน้องกล้วยไร มันเสียทาง ปั่นข้าวเหนียวใช่ไหมข้าวเหนียวของห่อนพี่น้องครับ อ๋อ เอา เป็นน้ำเนาะ ก็ เป็นน้ำเนาะ
นำของเราไปบ้านพักไปดูเราจักหน่อยก็พ่อ เอาไปยังมายากไปไป พาไปส่งเราเอา
เอาพี่น้องครับ เอาละตอนนี้ละ พ่อด่วนน้ำลายพี่น้องมาเสียบมาด้วยน้ำกัน อม น้องกล้วย หัวหน้าแก้วนวลกกอก ขอบคุณ เจ้าของกล้วย เจ้าของน้อง นะครับ ที่ว่า สั่งสรรค์เมนู แนวแซ่บนัวๆไปให้บ่าวเดชเอามาพี่น้องมา เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเดชฝากไว้สำนีสักก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวบ่าวเดชพาไปหาแซ่บหานัวอันใดติดตามบ่าวเดชมา ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามบ่าวเดชในเด้อ บ่าวเดช เอ่อสายแซ่บครับนวลกกอกสายแซ่บเอาละครับพี่น้องครับ ทำนี่ละลาพี่ลาน้องไปสักก่อน สวัสดีครับ จวดพี่น้องจวด อืม
น้อยอะหนูถ้วยเล็ก สองใบ
นี่ นี่น้ำร้อนเอาไปเอ็น
จวด